ดาวดูเลือดมาน้อง ดาวสอง ดูเลือดมา ดาวสามดูเลือดมา มาดิ เฮีย โคตรเอา
โอเคนะผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะผม คลิปนี้มันก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะผมเป็นตัวละครโอไรออนนะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ ผมก็จะมาแนะนำนะผมตัวละครที่ควรเล่นกับโอไรออนนะก็คือตัวละครมิเกลนะผมเพราะว่า ตัวละครมิเกลตอนที่เรายิงศัตรู down นะผมเราจะได้ อี พี มาสองร้อย อี พี นะผม เพราะว่าโอไรออนเนี่ย มันต้องใช้ อี พี กดใช้ skill นะมันถึงจะใช้ได้นะผม ก็คือถ้าเรายิง down ปุ๊บเราจะสามารถกดใช้โอไรออนได้ทันทีเลยนะครับผม นั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมไปรีวิวใน ซี สี่ ให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันในเกมกันเลย มาแล้วครับผม เกมแรกได้เริ่มขึ้นแล้ว เฮ้ยเปิดดาวไว้จัดนี่เพื่อนเราก็ดาวไปด้วยวะ เอาดาวไปสองแล้วนะครับผม หมดทีอะเนี่ยทำไปเล่น นี่ เห็นไหม อี พี เด้งเลยครับผมมีใครสังเกตไหมครับเมื่อกี้แบบผมยิงตัวสุดท้ายตาย อี พี เรามันจะเด้งขึ้นมานะ เห็นไหม น่าจะเห็นแหละนะ เราสามารถกดใช้ skill ตัวละครได้เลยนะครับผมเมื่อกี้แต่แบบ มันจบเกมแล้วไงเราเลยกดใช้ไม่ได้ กดไปก็ยิงใครไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเขาตายหมดแล้ว เกมสอง อย่างเกมนี้เรากดใช้ได้นะแต่แบบเราต้องหาจังหวะกดอะ โอ้โห ดาวหนึ่ง จะดาวสองน้อง ดาวสอง
ของอยู่นี่
ตายสาม เฮ้ย ได้อยู่นะ เขากดโกรธให้ผมเลยผมไม่ได้แอคนะเมื่อกี้ผมพูดกับคนดูนะ
Hooray! That was fast!
สอรี่นะอย่าหัวร้อนนะ
Just like me.
เดี๋ยวแบบผมจะมาบอกท้ายคลิปนะครับผมว่าเราควรเล่นยังไงนะตัวละครตัวนี้ ผมจับจุดมันได้ละ รอฟังเลยรอฟังเลย เล่นเกมเดียวพอนะผมมารีวิวแบบเกมเดียวพอวิ ใครเล่นตัวละครหายตัววะน่ะ สวยเพื่อน เว้ย ใครยิงเพื่อนผมวะ
พบศัตรูแล้ว
ดาวหนึ่ง ดาวสอง เพื่อนเขามาหรือเปล่า ไม่มานะ สวยเพื่อน ออกไม่ได้วะ เอาชิบหายแล้วไง สวย สามศูนย์แล้วมา
Hooray! That was fast! Just like me.
โอ้โหด่านนี้
Need equipment.
ถ้าเล่นแบบมันก็ใช้ได้อยู่นะคนดูก็เป็น skill หนึ่งที่แบบดีแต่ไม่ได้ดีมากนะ แล้วแต่คนจะเลือกเล่นนะครับผม แต่สำหรับผมแบบผมกลับไปเล่นโคโน่ดีกว่านะ เดี๋ยวผมบอกนะว่าทำไม ท้ายคลิประเบิด โอ้โห ขอลงก่อนแล้วกันสวย มาดิเพื่อนผมเปิดดาวดิ โอ้ยวิ่งดิน้อง ดาวหนึ่ง จะดาวแล้วน้อง ดาวสอง เฮีย ไอ้บอลหมดวะน้อง ดาวสาม ระเบิด
เยี่ยมเลย Thanks.
เดี๋ยวผมรออยู่ข้างล่างดีกว่า
Thanks.
เฮ้ย สวย จะเอ็ดอยู่ละ ไม่เป็นไรนะผม ถือว่าเล่นดีอยู่นะตัวละครตัวนี้ โอเค เราได้ เอ็ม วี พี มาด้วยนะครับผม เก้าคิวแล้ววะ มันก็เล่นดีอยู่นะ แต่แบบผมจะบอกข้อเสียมันนะครับผม แล้วก็ข้อดีด้วย
I don't plan on dying any.
โอเคนะผม สำหรับตัวละครใหม่นะ ตัวละคร อ่า โอไลออนนะครับผม ถ้าให้ผมเลือกระหว่างโอไลออนกับโคโน่หรือว่ากับลิงนะผม ผมจะเลือกโคโน่กับลิงนะ เพราะว่าตัวละครนี้มันก็ดีอยู่นะ แต่แบบมันจะมีข้อเสียมันหนึ่งอย่างนะผม ก็คือแบบมันจะกดยกเลิก skill เองไม่ได้นะครับผม ยกเลิก skill อะเวลาแบบสมมติว่าเราอยู่กลางดงตีนอย่างเงี้ย ถ้า skill แม่งหายเองอะเราจะชิบหายนะ หนึ่งเลยข้อเสียมีหนึ่งอย่างนะผม ข้อดีก็คือแบบเราสามารถแบบเป็นอมตะได้นะผม แล้วก็ดูดเลือดได้เวลาเรากดนะผม นั่นแหละ ก็ถ้าใครเล่นชินๆแล้วนะผม ก็น่าจะเล่นได้นะ น่าจะดีนะ ถ้าแบบใครชอบก็น่าจะบอกว่าดีกว่าโคโนดีกว่าลิงนะผม แต่สำหรับผม ผมเพิ่งมาเล่นนะผม ผมบอกข้อดีข้อเสียนะผม ก็คือถ้าใครอยากเล่นนะผม ให้กดเวลาอยู่หน้าศัตรูเท่านั้นนะ อย่ากดแบบอย่ากดเหมือนพวกลิงนะ กดแล้วแบบวิ่งไปหาศัตรูเงี้ย เล่นไม่ได้นะแบบนี้ เผื่อเราไปโผล่หน้าศัตรูนะผม เราจะชิบหายกันนะผม นั่นแหละ ให้กด skill ตอนที่อยู่หน้าศัตรูนะผม หรือว่าเรายิงดาวปุ๊บมีศัตรูวิ่งมาค่อยกดนะ อย่าเพิ่งไปกดรอนะผม เพราะว่า skill มันใช้ได้แค่ห้าวิเองนะผม นั่นแหละ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย